อันนี้ผมรับงานโช้คของ lambretta นะครับ ตัว ไม่แน่ใจว่าเป็น X 200 หรือ X 300 นะ แต่ว่าโช้คนี่เป็นตัวธรรมดา นะผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันตัวนี้ไม่เคยทำนะครับ แต่ว่า จะลองดูเดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้ดูก่อนที่จะทำก่อนนะ ก็ขนาดโช้คเดิมๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ โหลดนะครับ โหลดให้มันต่ำลงก็คือด้วยการ เซตแกนใหม่ เซตตัวนอกตัวในใหม่ เซตสปริงใหม่ทุกอย่างนะครับ ก็จะให้มันต่ำลงแล้วก็มันแน่นขึ้นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเวลาก่อนที่จะทำมันจะเป็นประมาณนี้ ขนาดโช้คที่ยังไม่ได้ทำนะ
นี่เราก็เริ่ม อัดหูเข้าไปนะครับ
ความสูงก็อยู่ประมาณนี้นะ
อัดด้วยเครื่องเลย
ก็ ประมาณ320ประมาณ320โดยประมาณนะครับ แล้วก็ส่วนของ ข้างหน้า ตัวนี้เป็นข้างหน้านะ ตัวนี้เป็นข้างหลัง ข้างหน้านี่ก็อยู่ที่ประมาณ295หรือขนาด300ขนาดประมาณ300ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าโหลดไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ มันจะต่างกันกว่าเดิมไหม ลองมาดูกันครับ นี่ก็เป็นงานที่ผมได้จากการเซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวแกนในเนี่ยผมก็ได้ทำการกลึงแกนใหม่แล้วก็เซตให้ใหม่แล้ว ตอนนี้จะอยู่ในช่วงการทำสปริงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเซตเรื่องตัวยางตัวอะไรกำลังอยู่ในช่วงของการเซตค่าสปริง แล้วก็จะเริ่มกลับประกอบและทำสีละเดี๋ยวดูขั้นตอนประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโช้คหน้า นะโช้คหน้าประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าแกนมันจะต่ำกว่าสปริงเดิมที่ เห็นแล้วนะ ประมาณนี้ครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับ นี่นะมันหายไปค่อนข้างเยอะแล้วต้องเซตเรื่องสปริงใหม่แล้วตอนนี้เดี๋ยวจะทำเซตสปริงนะครับ ก็จะมี การเซตสปริงก็จะมี2แบบในการเผากดแล้วก็ใช้วิธีการ ตัดดัดทำเกลียวใหม่นะครับ เรื่องของ curve ที่มันจะไปรับกับตรงนี้ด้วย ก็เดี๋ยวทำเสร็จทำสีเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็มาถึงการประกอบโช้คของ lambretta นะครับ อันนี้เป็นสปริงโช้คหน้านี่ผมเซ็ต สปริง K ใหม่ให้เรียบร้อยแล้วทำสีให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะอัดบูทแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็คือเซ็ตให้ใหม่เรียบร้อยแล้ว พร้อมจะประกอบแล้วนะครับ ตัวโช้คหลังแล้วก็ในตัวโช้คหน้านะในโช้คหน้านี่โช้คหลังนะครับ โช้คหลังนี่คือทำแกนแล้วก็เซ็ตให้เรียบร้อย แล้วก็สปริงนี่ก็คือเซ็ต K ให้ใหม่นะครับ ระยะทุกอย่าง เดี๋ยวจะประกอบกันนะฮะ เดี๋ยวประกอบกันแล้ว เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่สปริงโช้คหลังนะครับ โช้คหน้าเสร็จแล้วนี่การใส่สปริงโช้คหลัง ต้องดึง strut เกลียวแล้วก็ล็อกตัวในไว้ให้ นี่ครับหลังทำเสร็จนะครับ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นี่นะ มันก็ดู หล่อเลยนะ แทบจะ ดูไม่ออกเลยว่ามีการทำอะไรมา หน้าตานี่ก็หล่อเอาการเลยนะครับ นี่นะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เอาตัวโช้คหน้าก่อน นะโช้คหน้าของ lambretta มันจะเป็นหูทั้งคู่เหมือนเวฟอย่างนี้นะครับ ก็ข้างหน้าเนี่ย นี่นะฮะกะระยะจากรูนะครับลงไปนะ ความสูงที่ได้มาก็อยู่ประมาณ 270 นะครับ นี้โหลด ทั้งหมดนะฮะทั้งแกนทั้งตัวใน เซ็ตสปริงเซ็ต สภาพสีทุกอย่างใหม่นะครับ ข้างหลังข้างหน้าจะได้ประมาณ 270 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวหลังเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณนี้นะเซ็ตตรงกลางรูนะครับ กลางรูของโช้คนะครับ นี่นะ กลางรูโช้คนะครับ ลงมาก็จะอยู่ที่ประมาณ 280 โดยประมาณนะครับ อันนี้โช้คหลังนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ก็สามารถส่งโช้คมาทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามเนี่ยผม รับแก้รับซ่อมให้หมดนะครับโช้คเดิมโหลดได้นะครับ ทุกรุ่นเลย ตัวนี้จะเป็นตัว lambretta X 300นะครับ เป็นตัว ธรรมดา เป็นตัว standard นะครับ ก็สามารถส่งโช้คมาทำแล้วก็เซตใหม่ได้นะครับ หน้าตาก็หล่อประมาณนี้เลย โอเค อันนี้ผมพร้อมส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่กล่องพร้อมส่งกลับไปเลย รอรับได้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ FY อะไรแต่งช่างแฟลตยะลา สวัสดีครับ